สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีรายได้นะครับ ต่อเดือนเนี่ยเกิน 12,500 บาท หรือว่าต่อปีเนี่ยเกิน 150,000 บาท อยากให้ฟังทางนี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเสียภาษีเป็นประจำก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเสียภาษีเลยเนี่ย ต้องบอกนะครับว่าสรรพากรเนี่ยเขาอาจจะมาหาคุณแล้วก็เรียกเก็บภาษีย้อนหลังได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่พร้อมกับอาจจะมีค่าปรับด้วย ทีนี้ถามว่าสรรพากรเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราขายของออนไลน์ คนก็โอนตังมา แล้วสรรพากรจะมาตรวจสอบได้ยังไง คืออย่างนี้ครับ ตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยเขามีกฎหมายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ออกมาประมาณปี 62 2562 นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเงินในบัญชีเราเนี่ยรวมทุกบัญชีเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีคนโอนเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยเกินกว่า 3,000 ครั้ง หรือว่า ปีหนึ่งเนี่ยเกินกว่า 400 ครั้ง แล้วก็มียอดเงินเกินกว่า 2 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยครับ ตรงเนี้ยกฎหมายเขาบังคับให้ธนาคารเนี่ยส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร เมื่อส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรปุ๊บเนี่ยกรมสรรพากรเขาจะดูแล้วว่าคุณเนี่ยเสียภาษีบ้างไหม ถ้าคุณเสียภาษีเป็นประจำเขาอาจจะไม่สงสัยก็ได้ แต่ว่าถ้าดูแล้วคุณไม่เคยเสียภาษีเลย อ้าวแล้วเป็นแม่ค้าออนไลน์ แล้วรายได้คุณเนี่ยถึงเกณฑ์นะครับ มีเงินโอนเข้าเนี่ย 3,000 ครั้งต่อปีเนี่ยมันต้องเกินนะครับ มันน่าจะเกิน ถ้าไม่เกินก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามันเกิน 150,000 บาทต่อปี หรือว่า 12,500 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ แล้วทำไมคุณไม่เสียภาษี ดังนั้นเนี่ยสรรพากรเขาก็อาจจะมีหนังสือนะครับ เชิญไปที่บ้าน เชิญมาพบเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ ว่าทำไมคุณไม่เสียภาษี คุณก็ต้องชี้แจงไปว่าทำไม ถ้าเกิดว่า คุณตอบไม่ได้ว่าทำไมไม่เสีย อ้าว รายได้ก็ถึง แล้วทำไมไม่เสีย ก็แน่นอนครับสรรพากรก็ต้องเรียกเก็บภาษี แล้วก็อาจจะมีผลย้อนหลังไปนะครับ เขาก็จะดู สมุดบัญชีของคุณว่าย้อนหลังไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี คุณมีรายได้ถึงไหม ถ้าถึงเกณฑ์ก็เอาตังมานะครับ จ่ายเข้าไปพร้อมกับค่าปรับ ดังนั้นนะครับ อยากเตือนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีรายได้นะครับ เกินกว่า 12,500 บาทต่อเดือน หรือว่า 150,000 บาทต่อปี ก็ไปเสียภาษีซะนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดนย้อนหลังได้ อย่าลืมนะครับว่าสรรพากรเนี่ยถ้ามีเงินเข้าในบัญชีรวมทุกบัญชีเนี่ยนะครับ เกินกว่า 3,000 ครั้งต่อปีนะครับ หรือว่า 400 ครั้งต่อปี แล้วก็ยอดเงินเกินกว่า 2 ล้านบาทขึ้นไป ธนาคารเขาจะส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร แล้วสรรพากรเขาจะพิจารณาเรียกมาสอบถามเพื่อเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง ดังนั้นนะครับฝากเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ติดต่อสอบถามผู้รู้นะครับ เพื่อเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมาย มิฉะนั้นอาจจะโดนภาษีย้อนหลังแล้วก็พร้อมกับค่าปรับได้ครับ